อ่าสวัสดีทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับนัดเหมือนเคยนะคะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันในหัวข้อใหม่กว่าเดิมนะคะคือในเรื่องของแกนโทในวงรีนะคะอ่ะ โดยนะคะตอนก่อนอื่นนะคะเราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของแกนโทเนี่ยเราต้องมาสร้างวงรีก่อนนะคะโดยนะคะเรานะคะจะต้อง รู้จักก่อนนะคะว่า วงรีเนี่ยมันจะต้องมีทั้งแกน x ตามแกน x แกน y นะคะทุกคนก็จะเคยพบเจอมาแล้วนะคะในวิชาเรขาคณิตวิเคราะห์อะไรต่างๆนานานะคะแล้วก็จะได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะคะแต่หลักๆในวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของแกนโทในวงรีแต่ก่อนอื่นนะคะเราจะต้องมาสร้างวงรีก่อนนะคะ เราจะมาสร้างวงรีตามแกน x ก่อนนะคะนี่ค่ะก็ตามแกน x เราก็ได้มีสมการนะคะขึ้นมาก็คือสมการเนี่ยเป็นสมการ ที่เขาใช้กันในรูปทั่วไปนะคะแต่เราจะสร้างกราฟได้เนี่ยเราจะต้องหาจาก นี่สมการนี้นะคะเราได้แปลงมาแล้วนะคะโดยเราจะต้องหาสองรอบเห็นไหมคะทุกคนมันมีทั้งค่าบวกและค่าลบนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องหาด้วยกันอยู่สองรอบเพราะฉะนั้นกดที่กราฟก่อนค่ะก่อนอื่นเราจะต้องมากำหนดพารามิเตอร์ก่อนนะคะ พารามิเตอร์ A และพาราเออ ขอโทษนะคะทุกคน พารามิเตอร์ A นะคะ อ่า หนึ่งอัน และพารามิเตอร์ B อีกหนึ่งอันนะคะ โอเคได้มาละต่อไปนะคะเราจะมาเขียนกราฟนะคะเขียนกราฟจากฟังก์ชันนี้ที่เราได้แปลงออกมาจากสมการของวงรีนั้นอ่ะ ค่าแรกนะคะเราจะคำนวณค่าบวกก่อนค่าบวกนะคะไม่ต้องใส่เครื่องหมายอะไรเลยนะคะ อ่ะ square root ไม่มีนะคะอ่ะมาคลิกที่ฟังก์ชันนะคะตรง square b คลิก b นะคะ b ยกกำลังสองนะคะวงเล็บเปิดหนึ่งลบ x ยกกำลังสองส่วนด้วยก็คือหารนะคะหารด้วย a ยกกำลังสองนะคะ อ่ะ ตรงไหมถ้าตรงแล้วนะคะกดตกลงค่ะ เออ เรานะคะก็จะได้กราฟออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็ยังมองไม่ออกนะคะเป็นวงรี ทำไมถึงมาไม่ออกล่ะอ่ายังไม่ได้คำนวณหาค่าลบไง นี่นะเราจะเอาสมการมาไว้ตรงนี้นะเราจะมาคำนวณค่าลบอ่าต่อไปคลิกกราฟ เขียนกราฟของฟังก์ชันใหม่อันนี้ต้องใส่ลบนะคะเหมือนเดิมค่ะฟังก์ชัน square b กำลังสอง วงเล็บเปิด หนึ่ง ลบ x ทั้งหมดกำลังสอง หาร a กำลัง สองแบบนี้นะคะ กดตกลง อ่ะ แล้วก็จะให้นี้ออกมา อ่ะ ทุกคนสังเกตดู สังเกตดูทำไมไม่เป็นวงรีล่ะ เป็นวงกลม เพราะอะไร เพราะเรากำหนดพารามิเตอร์นะคะ ให้ a และ b เป็นหนึ่งเท่ากัน มันก็เลยเป็นวงกลม เห็นไหม อืม เพราะฉะนั้นนะคะ อยากเห็นวงรีชัดๆไหม อยากเห็นชัดๆไหม อ่ะ เราจะเพิ่ม ค่า a นะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นวงรี นี่นะคะ แต่ยังไงนะคะ ไม่ว่าเราจะเพิ่ม x a หรือ b นะคะ มันก็จะเป็นวงรีตามแกน x เห็นไหม แกน x ก็คือแกนนอนอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่า วงรีตามแกน x หรือว่าวงรีตามแกนนอนค่ะ อ่ะ พอเราสร้างวงรีได้แล้วใช่ไหมทุกคน อันนี้คือวงรีตามแกน x นะ เราจะมา บอกอ่าสิ่งที่ทุกคนยังไม่รู้นะคะ ก็คือว่า แกนเอกคืออะไร แกนโทคืออะไร แกนเอกนะคะ ก็เป็นแกนนะคะที่แสดงความยาวของวงรีอ่ะ ก็คือตรงนี้นะคะคน ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจุดปลายวงรีตรงนี้นะ ยอดของวงรีตรงเนี้ยกับตรงนี้นะคะ คือที่จริงเราอยากจะ snap ให้ดูนะคะ ว่ามันคือจุดไหน เราจะลอง snap ดู จุดตรง คือแบบเราก็ไม่สามารถดูได้ไงว่ามันจุดบนวงรีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ทำให้ดูดีกว่า แต่ทุกคนเห็นใช่ไหมว่าจุดยอดของมันเนี่ยจะตกอยู่ตรงนี้ ตรงหก อันนี้ก็ลบหก อันนี้ก็หกใช่ไหม แต่หลักๆเลยความยาวของวงรีก็คือตรงนี้นะคะ เขาเรียกความยาวของวงรี แต่ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าความกว้างของวงรีนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คือเรื่องที่เรากำลังจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือในเรื่องของแกนโท ความกว้างของวงรีนะคะ หรือว่าเราเรียกว่าแกนโทนะคะ และความยาวของวงรีเราเรียกว่าแกนเอก แต่วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทุกคนหาแกนโท จะหาอย่างไร เราจะไม่หาจากการวัดนะคะทุกคน คือเราก็วัดไปตามกราฟเลยนะคะ จากนี้นะคะ จากตรงนี้นะคะก็คือ มีกี่หน่วย หนึ่งหน่วย สองหน่วย สามหน่วย สี่หน่วย ห้าหน่วย หก เพราะฉะนั้นนะคะ วงรีรูปนี้นะคะ มีแกนโทเท่ากับหกหน่วย จำไว้นะคะ มีแกนโทเท่ากับ มีแกนโทเท่ากับหกหน่วยอ่า ต่อไปอ่ะทุกคนเราลองแบบเปลี่ยนสิ เปลี่ยนให้มันแบบค่ามากขึ้นกว่านี้แกนโทจะเท่าไหร่นะคะ อ่ะเราลองมานับดู หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วยเจ็ดหน่วยแปดหน่วยเก้าหน่วยสิบหน่วยสิบเอ็ดหน่วยสิบสองหน่วย อ่ะแล้วเราลองเพิ่มไปอีกสิ เพิ่มไปอีก พอเราเพิ่มไปอีกทุกคนเราก็จะรู้เลยว่า อ่ะขี้เกียจนับละ ทุกคนเราจะทำยังไงนะคะ อ่ะเราจะให้ เราจะให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนนะ อ่ะประมาณนี้ คือเราจะหา มีสูตรอะไรไหมอ่ะเราจะบอกวันนี้นะคะแกนโทนะคะหาได้จากสูตร สอง บี นะคะแต่ที่จริงทุกคนคือถ้าเรากำหนดพารามิเตอร์มาแล้วนะคะ และเรายังไม่ได้สร้างวงรีทุกคนก็จะทราบเลยว่า สอง บี เนี่ยก็คือเท่ากับสี่ไงเพราะฉะนั้นแกนโทก็เท่ากับสี่เพราะว่าเราเอาสองมาคูณกับ b ถูกไหม แต่ไม่ได้นะทุกคนคือแบบในห้องสอบนะคะเขาอาจจะกำหนดมาค่าใดค่าหนึ่งให้ทุกคนไปหานะคะแต่คือเนี่ยเราต้องการที่ให้ทุกคนเห็นในภาพของวงรีและเห็นในภาพของแกนโทว่าแกนโทมันคืออะไรนะคะแล้วก็หามาจากไหนนะคะ และทำไมถึงต้องมีสูตรแกนโทขึ้นมาเพราะว่าถ้าค่า A กับค่า B มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยเออทุกคนก็จะลำบากละในการนับแต่ละหน่วยว่าเออมันจะกี่หน่วยอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นนะคะสูตรของแกนโท แกนโทนะคะ เท่ากับ ต้องมี absolute นะทุกคนเพราะว่าความยาวมันติดลบไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ สอง บี นะคะ สอง บี เออเออประมาณนี้ เพิ่มขนาดก่อนนี้ สำคัญ สีแดงแล้วกัน อ่ะทุกคนนี่นะ เราก็ทราบแล้วนะคะเราจะหาแกนโทได้จากสูตร สอง บี อ่ะอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็รู้แล้วนะคะว่าแกนโทนะคะหาได้จากสูตร สอง บี นะคะก็คือ เรานะคะจะทราบแกนโทได้ก็คืออ่ะทุกคนก็คิดดูนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จัก A และ B เนี่ยเพราะว่าเรากำหนดพารามิเตอร์ A กับ B ขึ้นมานะคะเลยทำให้เราทราบนะคะว่ามันคืออะไรแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ A กับ B เนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะ ก็นับจากจุดศูนย์ศูนย์นะคะลากมาข้างใดข้างหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะและเอาไปคูณกับสองนะคะ ก็จะได้ค่าออกมานะคะเป็นแกนโท โอเคทุกคน ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่านะคะ แกนโทเนี่ยเป็นแกนที่แสดงความกว้างของวงรีนะคะ และยังหาได้จากสูตร square root สอง บี นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ